สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคนวันนี้หนิงก็จะพามาชม บ้านก็จะเป็นสวนแตงนะคะ ทุกคนดูจ้าแตงก็ ออกผลิตผลแล้วนะคะ ทุกคนนี่จ้ะขอบอกว่าลูกใหญ่มากนะคะ ทุกคนเดี๋ยวหนิงจะพาเก็บไปกินแล้วนะคะ ดูจ้ะ นี่ เดี๋ยวหนิงพาชมข้างในนะคะ ทุกคนขอบอกว่าแตงกำลังออกนะคะ ทุกคนเยอะเลยนะคะ นี่ ดูจ้ะ ลูกเล็กลูกน้อยนะคะ ทุกคนนี่จ้าเดี๋ยวหนิงพาชมข้างในนะคะ ทุกคนมาชมกันเลยจ้า นี่นะคะจ้าทุกคนแตงก็ กำลังออกลูกเล็กลูกน้อยนะคะ ทุกคนนี่จ้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ ก็คือกำลังออกกันเลยนะคะ ดูจ้ะ แตงนะคะ นี่ ดูลูกนี้เดี๋ยวหนิงจะพาเก็บแล้วนะคะ ทุกคนลูกใหญ่มากนะคะ นี่ นี่จ้ะ ดูนี่ โอ้ แต่ละลูกนะคะ ทุกคนแบบ ออกเยอะมากนะคะ ทุกคนนี่จ้ะนี่ โอ้ลูกนี้นะคะ ทุกคน แต่ว่าพาเก็บไปกินแล้วนะคะ ทุกคนมาดูกันจ้า คนแตงหนิงก็ออกแล้วนะคะ นี่ลูกนี้ก็จะได้เก็บกินแล้วนะคะ ทุกคนนี่แตงหนิงก็จะมีพันสั้นพันยาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพันยาวนะคะ ทุกคนนี่จ้ะส่วนลูกนี้ก็จะเป็นพันสั้นนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่หนิงลงไว้สองพันนะคะ ดูจ้ะ นี่ ดูจ้านี่ลูกนี้ก็ กำลังออกนะคะ ทุกคนดูจ้ะ ขอบอกว่าแตงกำลังออกเยอะมากนะคะ ทุกคนนี่จ้ะเดี๋ยวหนิงถ่าย ให้ดูลูกแตงนะคะ ทุกคนนี่ให้ดูชัดๆกันไปเลยนะคะ นี่จ้ะ นี่ ลูกแตงจ้ะนี่ นี่นะคะ นี่ นี่จ้ะทุกคนลูกเล็กๆน้อยๆออกเยอะมากนะคะ ทุกคนดูจ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่แตงหนิงนะคะ ทุกคนขอบอกว่า ฟินมากเลยนะคะ นี่จ้ะนี่ จ้ะ นี่นะคะ ทุกคนนี่ ดูจ้ะออกมาแบบว่านี่ ตั้งแต่โคนนะคะ ทุกคนไปถึงปลายเลยนะคะ ดูจ้ะ นี่ แตงแตงแตงกำลังโตนะคะ นี่จ้ะ ว้าว นี่นะคะ นี่จ้ะหลบใบนะคะ ทุกคนนี่ นี่จ้ะแตง นี่อันนี้ก็จะเป็นพันยาวกันนะคะ ทุกคนพันยาวกับพันสั้นก็จะดูง่ายนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาก็ จะลูกต่างกันนะคะ นี่เวลาออกเล็กๆเขาก็ต่างกันแล้วนะคะ ทุกคนดูจ้ะ นี่ สวนแตงนะคะนี่ แตงออกเยอะเยอะมากนะคะ ทุกคนจะกินไม่ทันแล้วนะคะ ดูจ้ะ จะเริ่มกินไม่ทันแล้วจ้ะดูหนิงก็จะเก็บไปกินวันละลูกสองลูกนะคะ ทุกคนแล้วแต่ แล้วแต่ไอ้นี่นะคะ แล้วแต่ อยากกินเลยนะคะ ทุกคนคือเราจะเก็บเยอะเราก็กินไม่หมดนะคะ คือเราก็เก็บทีละลูกไปกินแบบว่ากินหมดแล้วค่อยมาเก็บใหม่อย่างนี้นะคะ ทุกคนดูจ้ะนี่ นี่จ้าแตง แตงกวานะคะนี่ ว้าว ฟินมากนี่ลูกเล็กๆเยอะมากนะคะ ทุกคนกำลังออกนี่จ้า ก็ อย่างที่หนิงบอกนะคะ ก็คือค้างก็รกแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าแตงเขาเลื้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่จะหนิงจะบอกว่าหนิงปลูกแตงโม ปีแรกนะคะ ทุกคนดูจ้านี่จ้าแตงโม แตงโมก็เริ่มจะโตแล้วนะคะ นี่จ้าลูกนี้ โตแล้วจ้าทุกคนนี่ลูกนี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวหนิงจะได้หาอะไรที่ เป็นถุงเป็นอะไรช่วยห้อยเขานะคะ ทุกคนเพราะว่าแตงโมเขาหนักนะคะ นี่จ้ะหนิงมองดูแล้วแตงโมน่าจะโตอยู่ประมาณสี่ลูกนะคะ ตอนนี้ นี่จ้ะลูกที่หนึ่ง ลูกที่สองนะคะ ทุกคนนี่ นี่ลูกที่สามอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่จ้ะ แล้วก็ ลูกที่สี่นะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่นะคะนี่ เพราะว่าแตงโมเวลาเขาออกมานะคะ ทุกคนเขาออกมาเล็กๆแบบนี้เขาก็เขาก็จะฝ่อไปเลยนะคะ เราจะรู้เลยนะคะว่าลูกไหนจะโตหรือไม่โตนะคะ เพราะว่าถ้าลูกไหนเขาโตนะคะเขาจะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราจะเราจะรู้นะคะว่าเขาจะโตนะคะ นี่ถ้าลูกไหนเขาไม่โตเขาก็ฝ่อไปเลยนะคะ ดูจ้ะ แตงโมจ้าทุกคนแตงโมก็ปลูกนะคะ ดูจ้ะเรามาดูกันนะคะว่า ปีนี้ แตงโมเราจะเป็นยังไง อันนี้น่าจะเป็นฟักทองสีเหลืองนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่เลื้อยขึ้นสูงมากบอกเลยนะคะ นี่ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นผักชี ผักชีโรยหน้าสวยงามมากจ้ะนี่ มะเขือเทศนะคะ ทุกคนนี่มะเขือเทศก็กำลังออกลูกนะคะ นี่จ้ะนี่ ตอนนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ ทุกคนนี่พริกก็ออกลูกแล้วนะคะ แตงโมอีกต้นหนึ่งอยู่นี่นะคะ ทุกคนนี่นี่ก็ ปลูกแตงโมตรงนี้ด้วยนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ นี่ทุกคนหนิงจะให้ดู ใบกะเพรานะคะ ทุกคนกำลังโตนะคะ นี่ นี่จะเป็นใบกะเพรานะคะ ทุกคนใบกะเพราของเมืองไทยเรานะคะหนิงเอามาหว่านนี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นใบแมงลักนะคะ ทุกคนหนิงเก็บกินนะคะ ทุกคนหนิงแกงเห็ดแกงอะไรหนิงเก็บไปกินนะคะ แต่เราต้องเก็บนะคะ ยิ่งยิ่งยิ่งเก็บเขาก็ยิ่งแตกออกนะคะ ทุกคนนี่จะเห็นไหมคะ เขาจะแตกออกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ ทุกคนเป็นพริกแล้วก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น ไอ้นี่นะคะ ผักชีลาวนะคะ ทุกคนกำลังออกนะคะนี่จ้ะหนิงก็หว่านลงเรื่อยๆนะคะนี่จ้ะ สวนภาพรวมๆนะคะ ทุกคนหนิงก็จะเอาให้ดูนะคะ ภาพรวมๆเลยนะคะ บ้านผักเราก็จะหลังเล็กนะคะ บ้านผักเราไม่ได้หลังโตนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ บ้านรวมๆก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่หนิงก็ทำเป็น สวนแตงนะคะ ทุกคนนี่บ้านผักรวมๆเรานะคะ ก็หลังเล็กๆนะคะนี่จ้ะ นี่ ที่นี่ที่ฟินแลนด์ก็สภาพอากาศก็มันไม่แน่นอนนะคะ ทุกคนการที่นี่เรามีบ้านผัก คือมันจะดีนะคะ เพราะว่าปีไหนที่อากาศไม่เป็นใจอากาศหนาวนะคะ บ้านผักจะช่วยเราได้นะคะ ช่วยเราได้ในตรงที่ว่า อยู่ในบ้านผักเขาจะอุ่นเขาจะเติบโตได้นะคะ แต่ถ้าอยู่อยู่ข้างนอกนี่คืออากาศเขาไม่แน่นอนนะคะ นี่จ้ะ นี่ แต่ว่าสวนผักข้างนอกนะคะ ทุกคน สวนผักข้างนอกนี่ เดี๋ยวหนิงพาออกไปดูนะคะ หนิงก็ปลูกผักอยู่ข้างนอกด้วยนะคะ ทุกคน จ้ะ นี่ก็จะเป็นสวนผักข้างนอกนะคะ อันนี้มะยมฝรั่งนะคะ ทุกคนนี่ นี่มะยมฝรั่งจ้ะออกดกออกดกมากบอกเลยนี่จ้ะ นี่มะยมฝรั่งสามต้นนะคะ ตรงนี้นี่จ้ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นบ้านผักด้านนอกนะคะ ทุกคนหนิงก็จะลงสลัดนะคะ นี่จ้ะอันนี้เป็นเป็นแครอทนะคะ ทุกคนนี่ สลัดสวยงามมากบอกเลยนี่สลัด นี่หนิงก็ปลูกกินเองนะคะ ทุกคนสลัดเราไม่ต้องซื้อเลยนะคะ อันนี้ผักขมฝรั่งนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่ สลัดจ้า อันนี้ผักแคลผักแคลผักแคลนะคะ ทุกคนนี่จ้ะนี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นซุกินี่นะคะนี่ ซุกินี่ก็ กำลังโตนะคะนี่ กำลังเป็นลูกเลยนะคะ ตรงนี้ จ้ะ ซูกินี่นี่ต้องเปิดนะคะทุกคนนี่ เขากำลังออกลูกนะคะ นี่ นี่จ้ะซูกินี่ นะคะนี่ สวนผักโดยรวมของเรานะคะนี่จ้ะ นี่ ซูกินี่ อันนี้จะเป็นสวนผักด้านนอกนะคะทุกคนนี่ ด้านนอกบ้านนะคะนี่ อันนู้นก็จะเป็น บ้านผักนะคะทุกคนนี่ นี่จ้ะ นี่ สลัดกำลังสวยนะคะทุกคนนี่กินไม่หมดนะคะทุกคนบอกเลยว่ากินไม่หมดหนิงหวานเอาเลยนะคะทุกคนง่ายๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นที่รดน้ำอัตโนมัตินะคะทุกคนนี่ ใส่น้ำ แค่ใส่น้ำไว้นะคะทุกคนเดี๋ยวเขาก็จะรดน้ำผักให้เราอัตโนมัติเลยนะคะนี่จ้ะ เป็นบ้านผัก นี่นะคะ สวนผักโดยรวมของเรานะคะทุกคนนี่ โซนนี้ก็จะเป็นโซน บ้านผักนะคะสวนผักเรานะคะ นี่เขาบอกว่าหนิงพาชมมะยมฝรั่งต้นนี้นะคะทุกคน ดกมากออกดกมากดกมากจริงๆนี่จ้ะ นี่ นี่ ดกมาก ดู ดกมากจริงๆนะคะทุกคนดูจ้ะ อืมนี่จ้ะ มะยมฝรั่งออกดกมาก นี่จ้ะทุกคน ว้าว นี่ นี่นะคะทุกคน สวนบ้านหนิงนะคะส่วนตรงโน้นก็จะเป็น ห้อง บ่อน้ำอุ่นนะคะห้องย่างบาร์บีคิวตรงนู้นก็จะเป็นดอกไม้นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นสวนดอกไม้นะคะนี่ ตรงนู้นก็จะเป็นที่ปิ้งย่างแล้วก็จะเป็นบ้านนะคะทุกคน หลังนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะนี่ โรงจอดรถแล้วก็จะเป็นบ้านผักเรานะคะทุกคน ตรงนี้จะมีตู้เย็นนะคะทุกคน ตู้เย็นหลังเล็ก บ้านผักเราอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างใน ว้าว แตงโมแตงโมแตงโม นี่นะคะก็จะเป็นสวน สวนผัก Ning ก็จะอยู่ข้างหลังนะคะ ทุกคนข้างหลังเลยนะคะ นี่ เราจะแยกเป็นโซนเป็นโซนนะคะ ทุกคนนี่ โซนดอกไม้ อันนี้ก็ดอกลิลลี่นะคะกำลังกำลังออกดอก นี่จ้าดอกโบตันกำลังร่วงนะคะ ทุกคนดูจ้า กำลังร่วงเลยนู่นจ้าอันนู้นก็จะเป็นโซน ปิ้งย่างของเรานะคะ นี่จ้ะ โซนหน้าร้อนนะคะ นี่ จ้ะ ตรงนี้ก็อันนี้นะคะลงจอดรถนะคะ ยังไม่ได้เอารถเข้าบ้านเลยวันนี้ นี่จ้ะโซนในสวนของเรานะคะ ดอกไม้ก็ ดอกไม้อันนี้คือ กลางคืนมานะคะ ทุกคนเขาจะหุบนะคะ ตอนเช้ามาเขาก็จะบานนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ สวยงามจ้ะนี่ อันนี้ต้นต้นพรุนนะคะ ทุกคนต้นพลัมต้นพรุนต้นพลัม Ning ปลูกเองนะคะ ต้นนี้ ปีนี้ออกไม่ค่อยดกนะคะ เขาจะออกดกปีเว้นปีนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่ ตอนนี้ก็สี่ทุ่ม สี่ทุ่ม เกือบห้าทุ่มนะคะ ที่ฟินแลนด์ก็คือไม่มืดนะคะ ช่วงพระอาทิตย์เที่ยงคืนก็จะไม่มืดนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่ดอกไม้ Ning นี่ดอกนี้นะคะ ตอนกลางวันบานสวยมากนี่จ้ะตอนนี้ก็นอนนะคะ ทุกคนเขาก็จะหุบดอกนะคะ นี่ สวยจ้า นี่จ้ะ Ning ก็จะขึ้นบ้านแล้วนะคะ ทุกคนนี่จ้าก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมกันนะคะ นี่จ้ะ เดี๋ยว Ning ขึ้นบ้านก่อนนะคะ ทุกคนนี่จ้ะพาชมสวนชมดอกไม้นะคะ สดชื่นสดชื่นนะคะ